ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดของ Kubota KH ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผมสวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับทางบริษัท CNPTractor เราก็ยังเหลือรถอีกจำนวนมากเลยนะครับมีอีกหลายคันแล้วก็ยังมีอีกจากญี่ปุ่นอีกเข้ามาอีกหลายคันเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งหมดนี้รวมๆอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คันนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดของ Kubota KH ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางสภาพสวยเลยนะครับแท็กยางคู่นะครับแล้วก็จะมีใบมีดดันนะครับแล้วก็มุกกี่สวยๆเลยนะครับ ครับผมสำสำหรับคันนี้เป็นเครื่องของ Kubota สามสูบนะครับผมสภาพเครื่องกับปั๊มแห้งๆเลยนะครับไม่มีรั่วซึม เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับและทางบริษัท CNPTractor เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่แล้วนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้นะครับทางบริษัท CNPTractor เรานะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมชิงเปลี่ยนรุดสลักนู่นนี่นั่นนะครับหรือทำสีเป็นถ่ายของเหลวอะไรต่างๆนะครับทางบริษัท CNPTractor เรานะครับได้ทำการเก็บงานเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ใบมีดแรงดีเลยนะครับ สวิงบูมใช้งานได้ปกตินะครับผม มอเตอร์สวิงใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบทำงานปกตินะครับผม แรงดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม บุ้งกี่แรงดีนะครับ อาร์มแรงดีนะครับบูมแรงดีนะครับผม ตัวเดินปกตินะครับผม